มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตร นะผู้ที่ยังฝักใฝ่ในธรรมของพระบรมศาสดา นะ เพื่อจะนำไปโยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เพื่อการไถ่ถอนนะความยึดมั่นถือมั่น ออกมาจากกายออกมาจากใจ นะ มีมาถามว่า ถ้าเรามีสิ่งใด และเราจะทุกข์เพราะสิ่งนั้นจริงไหม นี่มีมาถามอย่างนี้ว่าถ้าเรามีสิ่งใดแล้วเนี่ยเราจะทุกข์เพราะสิ่งนั้นจริงไหม ตอบว่าไม่จริง แต่ที่จริงคืออะไร คือเมื่อเรามีสิ่งใดแล้ว เรายึดมั่นถือมั่น ในสิ่งนั้น ด้วยความเป็นตัวตนเป็นของตนอันนี้แหละจะเป็นทุกข์ ยกตัวอย่างเช่น เรามีรถ เราก็ไม่ใช่ทุกข์ เพราะการมีรถเรามีบ้านก็ไม่ใช่ทุกข์เพราะการมีบ้าน เรามีทรัพย์สมบัติ เราก็ไม่ใช่ทุกข์เพราะ การมีทรัพย์สมบัตินะ เรามีลูกเรามีเมียเรามีสามีเรามีภรรยา เราก็ไม่ได้ทุกข์เพราะ สิ่งเหล่านั้น แต่ทุกข์เกิดจากอะไรทุกข์เกิดจากความยึดในสิ่งเหล่านั้นอย่างเช่นเรามีรถ แต่เรายึดว่ารถนั้น เป็นของเรา มันจะพังไม่ได้มันจะเสียไม่ได้ ใครจะมาแตะต้องไม่ได้ใครจะมาขูดไม่ได้ มันจะหายไม่ได้นี่คือความยึด ในรถนั้น แต่พอรถนั้นหายไปรถนั้นถูกชนรถนั้นถูกเฉี่ยวถูกกรีด เราจะทุกข์ นะเพราะฉะนั้นการมีสิ่งใดเนี่ย มันไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ นะแต่การที่เราไปยึดในสิ่งที่มีนั่นแหละ มันจะเป็นเหตุให้เราเป็นทุกข์ เรามีสามีเรามีภรรยา มันก็ไม่ทำให้เราเป็นทุกข์ นะ แต่ถ้าเรายึดในสามีภรรยาเมื่อไหร่ นะความทุกข์จะเกิดทันที นะเมื่อสามี ภรรยาวันนี้เป็นของเรา นะแล้ววันหน้าเขาไม่เป็นของเราล่ะ เราก็จะทุกข์ นะเพราะการที่เขาจากเราไป ไม่ว่าจะเป็นจากเป็นหรือจากตายก็ตาม นะเพราะฉะนั้น เรามีสิ่งใดไม่ว่าจะเป็น รูป นะ ที่มีวิญญาณครองหรือรูปไม่มีวิญญาณครองก็ตามนะ เราก็จะไม่ทุกข์เพราะสิ่งเหล่านั้นหรอก แต่เราจะเป็นทุกข์เพราะเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งเหล่านั้นนะว่าเป็นของเรา นะ อันนี้แหละจะเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์เพราะฉะนั้นมีได้ มีทุกสิ่งอย่างได้ นะตามที่ควรจะมี แต่ไม่ใช่มีตามความอยากที่จะมี แต่มีแล้ว ก็ให้เข้าใจความเป็นจริงของเขาว่า นะ สิ่งใดไม่เคยมีก็มีมา สิ่งใดที่มีมาแล้ว มันจะหายไปนี่คือเป็นกฎของธรรมชาติ เพราะว่ามีสิ่งใดเกิดเกิดแล้วต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็นำไปสู่ความดับ สลายไปในที่สุด ถ้าเราเข้าใจในความเป็นจริงอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะไม่ทุกข์เพราะการเปลี่ยนแปลง นะ นี่คือธรรมะ สั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ขอให้ติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป ที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ